โอ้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  โอ้ โอ้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องโอ้ยบิน <laughs> มันหันมัน โอ้ ถือเบ็ดทั้งสองตัวเลยปะ โอ้ โอ้ย นี่ครับ มาหาสอน
จ้าก็ได้ปลากระดือได้ชั่วเอาอันไหนก็เอาหมด
นี่ครับบรรยากาศ บ้านเฮา
ชุดวิดีโอนี้ถ่ายทำที่บ้านพันขาง ตำบลนางาม อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
สวัสดีครับผม ครับวันนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องครับผมครับ เจอกับบ่าวปอกคนบ้านนอก101ครับพี่น้องครับผมวันนี้กับพามาหาปักเบ็ดครับหาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้องไม้ ตรงหน้าปลาเขาคือเก่าครับพี่น้องไม้ดีครับมื้อนี้ ครับฝนตกสองมือสองสามมือครับ บัดนี้ฟังพุ่นฟังข้างหลังพี่น้องก็เป็นสระนะครับสระนะครับสระหน่วยหนึ่งแล้วก็ฟังนี่ก็เป็นไฮนาครับพี่น้อง ไฮนาก็เป็นห้องขึ้นไปพุ่นครับ ในหมายนี่นะครับพี่น้องเดี๋ยว มาติดตามเราชมกันมาลุ้นกัน คืนนี้สิมีตัวบ่ครับสิมีตัวให้พี่น้องได้เบิ่งบ่ครับ สิหมานบ่หมานครับ เดี๋ยวเสียบเป็นตัวอย่างสัก สองสามหลังนะครับพี่น้องเดี๋ยวไล่ปักเบ็ด เดี๋ยวจะไม่ยามน้ำกันครับผม ครับโอ้หมายดีครับ เบ็ดนี่ ยักไหมครับพี่น้องเอามา60หลัง ตักที่ใส่เบิดบ่เบิด ใส่สอบมาเลยสอบปุ๋ยมาเลย ครับ ชุดหนึ่งมันเป็นตาฉลามนะครับผมอีกชุดหนึ่งมันเป็นตาละคั่ง ครับผมยักไหมตาฉลามก็จะเป็นชุดเก่าตาละคั่งก็จะเป็นชุดใหม่ครับพี่น้อง ตาละคั่งนี่เป็นเบอร์5นะครับ ผมใส่เบ็ดเบอร์5ตาละคั่ง เดี๋ยวเลือกใส่เดือนก่อน ตัวใหญ่ ครับนี่เกี่ยวเหยื่อครับพี่น้อง เกี่ยวเหยื่อ เกี่ยวกลางตัวเลยก็ได้ครับพี่น้อง กดตามรูปเบ็ดเลยครับเกี่ยวกลางตัวเลยก็ได้ ปกติผมจะเกี่ยวสลับฟันปลาเนาะ ครับนี่ ครับเดี๋ยวลงไปครับพี่น้อง สิหมันบ่หมันขึ้นนี่มาลุ้นกันครับ อ๋อมีลุ้นอยู่แล้วขึ้นนี่ครับพี่น้องเนี่ยกดเนี่ยเสียเดือน ครับลมแห้งมาเลยครับบ่ยาน ครับเนี่ยกดสุดยอดแล้ว ครับ หลังต่อไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเสียบหลังต่อไปเลย ครับ ข้อดีของเหยื่อไส้เดือนก็คือว่าปลากินทุกปลาครับพี่น้องครับ ประเภทปลาอยู่ตามไฮ่นาป่าเขาเนาะ ข้อเสียก็คือว่ามันหล่อนไวครับ มันสิชนะเสียบเบ็ดบ่เสียบเหยื่อบ่ครับ คืนนี้ครับ หาอยู่หากินแบบวิถีอีสานบ้านนอกเฮานี่นะครับผม ครับเบ็ดกับเบ็ด ดวงใหม่ครับมื้อนี้ ครับ เดี๋ยวลงไปครับพี่น้อง กะว่าอย่าให้ถึงพื้นครับ เนี่ย พื้นเลยพื้นมันจะขอนิ้วหนึ่งพอดีครับ มาตรฐานการใส่เนาะ แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันครับ หาอยู่หากินตามบ้านนอกเฮาแบบนี้นะครับพี่น้อง โอ้ ครับ หลังต่อไปครับพี่น้อง เบ็ดนี่ได้หาบเอา ใส่เบิดบ่เนาะ คืนนี้ คันหน้าดึงแล้วพี่น้อง คันแรกที่เฮาใส่ แต่ว่ามันสิถืกบ่ มันตอดอยู่ตอนนี้ ผมถ่าลุ้นเบิ่งอยู่นี่ มันสิดึงบ่ ฮะ มันตอดอยู่ครับพี่น้อง แต่ยังบ่กินครับ หลังนี้ครับพี่น้อง เอาให้มันกลืนก่อนครับ อาจจะเป็นปลาน้อยก็ได้ มันตอดอยู่ เนี่ยไส้เดือนมันกินไวครับพี่น้อง ครับ อาจสิหล่อนไวครับ เบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้อง โอ้ หม่องนี้ห้องน้ำพอดีเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ห้องน้ำ มาแต่ปากสาหน่อยขึ้นมานี่ มา ได้ทุนบ่ คืนนี้ครับพี่น้อง มันหมานครับ มันหมานเด้อครับ ขอเพิ่นนี่ล่ะ ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของไฮ่นาป่าเขาเลยพี่น้อง อยู่มื้อนี้ก็ปักเบ็ดอยู่ที่ไร่อภิชัยนะครับ ครับ นาไอ้บูครับ ไร่อภิชัยพี่น้อง เพิ่นบอกว่ามาใส่ลองเบิ่ง เบิ่งนี่ให้พี่น้องเบิ่งดู เพิ่นมีตัวให้พี่น้องได้เบิ่งครับ โอ้ ห้องน้ำคือครับ หม่องนี้ครับพี่น้อง มันสิย้อนแสงแหน่จักหน่อยครับ ผมถ่ายย้อนตะวัน ครับ หลังต่อไปครับพี่น้อง โอ้ย หม่องนี้เหมาะเลยครับพี่น้องครับผม คือจั่งปลามันตีเขื่องตีแปงอยู่นี่ครับผม ว้า ครับ มีลุ้นคืนนี้ครับ คืนนี้มีลุ้นครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวผมใส่เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งหลังหลังนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ เสียบเบ็ดไร ให้มันเหลียวกันครับพี่น้องคืนนี้จะไม่ยามกันครับ สีมันบ่มันมาลุ้นกันครับพี่น้อง ครับ ปลาตัวใดที่ชะตาถึงฆาตแล้วก็ขอให้มากินเบ็ดของข้าพเจ้า อาคัดชัยเอติเอวัง มันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ขึ้นนี่สิมันประมาณไป ครับพี่น้องก็ปักเบ็ดเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง ครับสิมันประมาณครับเบิ่งบรรยากาศไม้ครับพี่น้อง บรรยากาศไม้ ที่เฮาใส่ครับนี่เป็น หน้าไร่อภิชัยครับพี่น้องครับของนายบูครับผมเพิ่นว่ามาใส่นี่ให้พี่น้องเบิ่งดูว่าสิมีตัวบ่ครับนี่ครับ บรรยากาศตะเบ็ดกำลังลงคงเกียมครับพี่น้อง ครับเห็นบ่ล่ะ ครับ ไปครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันครับ คืนนี้ ปลาน้อยมันตอดครับพี่น้องใส่แต่หัวเว้นหลายครับช่วง5 โมงครับผมมาใส่ ครับเหงื่อมันสิหล่อนไว้เนี่ยจักหน่อยครับ ครับนึงครับ เดี๋ยวไปพักอยู่กระท่อมนะครับพี่น้อง กระท่อมหน้าเพิ่นน่ะอาศัยเพิ่น ฝากท้องมื้อนึง ครับ คาบนึงครับ ไปครับจังมายามน้ำกันครับพี่น้อง ครับตอนนี้แม่งดึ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 งแล้วพี่น้องย่างขึ้นมาเมื่อกี้ดึงแล้ว มันรุดแล้วบ่นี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 ่ ปลาดึงค่อยๆแล้วครับพี่น้อง ปลายังจะมาลุ้นกันครับนี่ ขั้นไปครับ เมื่อกี้ดึงยางแห้งเลยเปิดกล้องออกมาท่าน ครับ ครับก็เลยสียางขึ้นมาโอ้โหปลาเข็งปลาเข็งดำครับพี่น้อง ใส่สวยๆ ครับ นี่ครับ สุดยอดสุดยอดครับตัวแรกแหกมันเลยครับแรกนี่ครับพี่น้องยามขึ้นมาพอดี ครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดปลาครับยังลงมายามครับผมเป็นยางไปพออีกบ่พี่น้อง ครับปลดปลาตัวนี้ก่อน ยามปลาเข็งมันมีไรเสียบเงี้ยเงี้ยร้อนครับหลังนั้นครับพี่น้องอีกหนึ่งหลังครับ ผมว่ามันมีอาการอยู่เด้ ครับพี่น้อง นี่นี่นี่ครับ เงียบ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 ครับนี่ เบาๆครับ นี่ครับ ปลายังล่ะ โอ้ โอ้ดินแห้งครับ ปลาเข็งครับปลาเข็งโอ้ดินแห้งดินแห้งครับอีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง นี่ ครับใส่สวยๆ ครับโอ้ยเลยเสียบเนี่ยว่าสิไปนั่งพักเมื่อกี้แหละ ครับยามขึ้นมาครับพี่น้องเอา ใส่ ล่างงามครับพี่น้อง พ่อปน ครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับเดี๋ยวจังลงมายามกันครับ มีอีกบัว ไปครับพยายามเบียดกันพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้เอาสมวกมาเลยครับ มีตัวบ่ แม่นเหยื่อหลอดมันเลยบ่ครับ ข้างน้ำ โอ้ คือเก่าอยู่ อันนี้ก็เงียบ หลังนี้ครับ เงียบเลย หลังนี้ก็บ่กิน เสียงคือจังปลาสวบเลยเด้ หลังไหน ตัวนี้หน่อยพูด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 ครับพี่น้อง โอ้ โห ครับ โอ้ โหปลาดุกปลาดุกปลาดุกพี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ยเหงื่อก็ ขวม นี่ครับ เบ็ดโกงไปเลยพี่น้อง ปลาดุกปลาดุกครับพี่น้อง โอ้ยครับ โอ้ยผมเนี่ยมาแต่ไกลเห็นดิ้นบุบบับบุบบับอยู่ โอ้ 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 โอ้นี่ครับโอ้นี่ครับสายเอ็นหน่อยๆนะครับ3 มิลครับพี่น้อง สายเอ็นนี่ลองลอง โอ้ โอ้ยขาดซะเนาะ เอาหยักเอาหยัก โอ้ โอ้ลุดลุด โอ้ยมันพันก็ขอไป เป็นยังไงล่ะพี่น้อง นี่ เอา โอ้โหมันหมานหมาน เป็นไงครับพี่น้อง สวยๆเลยโอ้ย นี่ครับอีกหนึ่งตัวครับพี่น้อง โอ้ยมันปลาดุกไงปลาดุกไงสุดยอดสุดยอด โอ้ นี่ครับขอดีของเหยื่อไส้เดือนครับเหยื่อไส้เดือนนี่ที่จุกปลาปลาเข็งอะไรปลาดุกอะไรครับโอ้ยครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด โอ้ตัวใหญ่ครับครับพี่น้อง <laughs> มันหมันหมัน โอ้ย นี่ครับ ขอดีของเหยื่อไส้เดือนครับพี่น้อง ที่ซุกปลา โอ้ย ผมเนี่ยมาจะเกิดดินตาบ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 อยู่ครับ ฝนลิ้นพอดีครับพี่น้องฝนลิ้น มันครับ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเสียบเหยื่อกันก่อนจะมายามต่อครับพี่น้อง ฝนลิ้นครับเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวว่าบ่มีฟ้ามีฝนหรอกฝนลิ้น มาแบบว่าบ่ฮู้เมื่อฝนมาก็ได้ มันครับ ครับขออนุญาตใช้เบ็ดก่อนจะมายามต่อครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ลุ้นกันต่อ ครับเมื่อกี้ได้ปลาดุกไง <laughs> ตัวหนึ่ง ครับ หน้าไฟที่เอามาครับแบตเบิดครับหน้าไฟ สปอตไลท์ ไพ่ข้างไหม ครับเดี๋ยวไพ่เดินยามเงาๆเลยครับพี่น้อง หลังนี้กินบ่บ่กิน ครับ ฟ้าก็เหลื่อม อันนี้ก็บ่กิน หลังนี้เป็นตะกินคักแต่ว่าบ่ถือ บ่กินเลยเหยื่อมันหล่อนดุ ครับ โอ้โห หมันปลาดุกตัวหนึ่ง เข็งสองตัว หนาทั้งหนาพี่น้อง กินแล้วกินแล้วเมื่อกี้ผมยังมาเสียบเบ็ดมาเรื่อยไหม ดึงเลย พี่ พันกอเขา ไฟแจ้งกับบ่มี ครับ โอ้ลม นี่ ปลาเข็งอีกหนึ่งตัวพี่น้อง โอ้ยมันครับเพื่อนนี่ โอ้ฝ่าเหลื่อม โอ้กินเลยครับ ไปครับยามหลังต่อไปครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอด ครับปลาเข็งหน่อยก็ได้ครับผมพี่น้อง โอ้ย หลังนั้นคือ เป็น หมูบเลยครับพี่น้องหลังนี้ครับ โอ้ทีเด็ด งูครับงู งูกินปลาไหลครับพี่น้อง โอ้ยนี่ครับ เอ้า เบิ่งกันครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย พี่น้อง ทีเด็ดโอ้ยอุ้มลุ่มโอ้ย ครับเอาถือเบ็ดทั้งสองตัวเลยปะเอา เบิ่งน้ำกันพี่น้อง พุ่นครับ โอ้ย <laughs> เอองูป่าพี่น้องกินปลาไหล โอ้ย เอาไข่หัดไข่เอา พุ่นครับพี่น้อง ถือเบ็ดทั้งสองเอา ปลาไหลกินเบ็ด งูกินปลาไหลเอา เอา พุ่นบุ้ย พ่ออีเมีย บุ้ยพุ่นครับ เฮ็ดจั่งใดล่ะ ครับนี่ ปุ้ยครับ พุ่น มันมาค่ายเลยพี่น้อง อุ้ยปลาไหลกินไส้เดือนครับพี่น้อง บัดนี้งูมากินปลาไหลมันมาค่ายนี่เห็นไหมนี่ครับพี่น้อง อุ้ยครับ พุ่น เฮ็ดจั่งใดวะ งูเบ็ดหักถิ่มซื่อๆ อุ้ยนี่ครับ <laughs> เออ อุ้ย ครับพี่น้องผมย่างมานึกว่าปลาบ่ถืกครับ หลังนี่อีกหนึ่งหลังครับพี่น้อง ผมหลุดบ่ นี่ครับ หลังเก่าเลยครับที่ปลาดุกมันกินนั่นๆๆๆ นะครับ นี่ หลังแรกเลยครับที่ปลาดุกมันกินเนี่ย ผมย่างมาเนี่ยเสียบเหยื่อมาเรื่อยๆครับ เอาลุ้นกัน นี่คันเบ็ดครับ นี่เกือบถอน โอ้ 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 ปลาดุกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย บิน <laughs> มันมันมัน เอา หน้าไฟก็เบิด หน้าไฟไอ้สปอตไลท์ผมไพ่มา นี่เอา เบิ่งกันสี่กันนะครับ เบิ่งแบบนี้แหละ กระจะนี่ครับ เบิ่งแบบนี้ได้อพี่น้องเฮ้ย โอ้ย ปลาดุกนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ เมื่อกี้พ้องูครับ งูกินปลาไหล ผมเอาออกไปตัวหนึ่ง ผมก็เลยปล่อยมันไปเลยครับ โอ้ยครับพี่น้อง เบิ่งกันสิแหละ เอ้า เห็นบ่ ไฟบ่แจ้งมาไหน บุ้ยครับพี่น้องครับผม โอ้ย สุดยอด สุดยอดครับ ขึ้นนี่ครับ นี่ครับ เหยื่อเด็ดครับ เอิ้นเหยื่อเด็ดครับพี่น้องครับ เหยื่อไส้เดือนครับผม กินทุกปลาครับ งูก็กิน <laughs> งูกินปลาไหลครับ เอ้า ขออนุญาตปลดปลาครับพี่น้อง ปลดปลาเขาสิบพี่น้อง นี่ครับ มันหมาน <laughs> สปอตไลท์เบิด งูกลับบ่มี ครับ อีกหนึ่งตัวครับ ก็ขี้ตมไปเลย นี่ครับ ใส่แงงครับพี่น้อง กินจำเลยพี่น้อง นี่ครับ สายเอ็นไม่ใช่เหรอ กินจำมาเลยครับพี่น้อง กัด เด็กกัดครับพี่น้อง นี่ ว้า มันหมาน เบิ่งภาพนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด สวัสดีครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็จบลงไปครับ ก็เจองูเนาะ งูไอ้กินปลาไหลครับ เอาไส้เดือนไปใส่ปลาไหลกินไส้เดือน แล้วก็งูกินปลาไหลครับ แล้วก็ได้ตัวปลามานี่ครับ โอ้ ครับ ตื่นเต้นอีหลีครับ เหยื่อนี่เด็ดอีหลีครับ กินทุกปลาครับ บ่ได้แต่ปลาค่อมื้อนี้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวปลากันครับผม มีไฮไลท์กับเป็นพวกปลาดุกปลาดุกปลาดุกใหญ่ดีพี่น้องยอมรับเลย ปลาดุกนี่ปลาดุกหน้าเหลืองอ้อยเลยครับ ตักมึงวะ ครับนี่หนึ่งตัวครับ หมาน หมานเติบครับพี่น้องครับผมก็ถือว่าหมานครับผมแต่ว่าผมเสียบเหยื่อ ดูพดมันหล่อนดูเสียบเอาไว้ครับพี่น้อง นี่ครับอีกหนึ่งตัวครับโอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ ถือว่าคุ้มครับพี่น้องครับผม เบ็ด60เนาะผมใส่แค่ว่า30พันซื้อใส่บ่ไหวมันเสียบบ่ไหว ครับ เสียบใส่30พันก็เป็นตาละครั้งผมใส่ครับผม ก็ถือว่าหมานเติบ ครับ อีกหนึ่งตัวครับปลาหมอ เกือบซีพี่ครับ <laughs> ปลาหมอปลาเข็งเอาแมว แมวสิมากินปลาอย่างเดียวเลย วันใหม่แมววันใหม่ครับนี่อีกหนึ่งตัวครับ ครับจำพอกันไหมคลิปหน้าครับผมครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันโอกาสหน้าเลยครับผมคลิปหน้าจะพอกันไหมครับครับผมเหยื่อเด็ดสุดยอดดีครับ สวัสดีครับ